อีกเรื่องหนึ่งที่ น่าจะคาใจพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการยกเครื่องการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ผ่านมารฟท.ถูกพูดถึงในทุกแง่มุมนะครับแล้วเป็นหนึ่งองค์กรที่จะต้องถูกขับเคลื่อนต่อไปด้วยพร้อมกับเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลล่าสุดนะครับวันนี้มีคำสั่ง เผยแพร่ใน website ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่คำสั่งตามมาตรา 44 เพื่อปรับปรุงการบริหารงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ในรายละเอียดสรุปแบบนี้ครับกำหนดให้บอร์ดหรือว่าคณะกรรมการของรฟท.ชุดปัจจุบันพ้นจากตำแหน่งทั้งชุดแล้วตั้งบอร์ดหรือว่าคณะกรรมการขึ้นมาใหม่ 9 คนนะครับมีคุณวรวิทย์จำปีรัตน์เป็นประธานให้คุณวุฒิชาติ กัลยาณมิตรผู้ว่ารฟท.คนปัจจุบันพ้นตำแหน่งแล้วก็ไปเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วให้คุณอานนท์เหลืองบริบูรณ์รองอธิบดีกรมทางหลวงขึ้นมารักษาการตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยแทน มีรายงานแบบนี้ครับจากแหล่งข่าว วิเคราะห์กันว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของการตอบสนองการทำงานของรฟท.ที่มีต่อนโยบายของภาครัฐการประมูลโครงการรถไฟทางคู่การนำที่ดินของรฟท.มาพัฒนาเชิงพาณิชย์หาเงินเข้าองค์กร หลายๆเรื่องที่จะต้องยกเครื่องรฟท.ไม่เป็นไปตามแผนนะครับท้ายที่สุดจึงเกิดคำสั่งนี้ที่ปลดบอร์ดยกชุดบางคนก็บอกฟ้าผ่าที่รฟท.นี่แหละนะฮะ
มาเร็วมาด่วนจริงๆนะฮะ